สวัสดีครับ นี่ก็เทปแรกนะครับ เป็นการสอนเรื่องการใช้ Gettertool นะครับ ซึ่งพอล็อกอินเข้ามาเราก็จะพบกับหน้า Desktop ครับหน้านี้ เราก็เลือก World ของเรา ซึ่งผมก็เลือกเป็น Final นะครับ World ของผม ทีนี้มันทำอะไรได้บ้าง ก็เริ่มที่ Start เลยครับ Start แล้วก็เลือก ฟังก์ชัน ซึ่งผมเลือกเป็น Full ครับ ก็แล้วแต่คนครับ ถ้า Easy ก็ตั้งได้น้อยหน่อย Advanced ก็เพิ่มความสามารถในการตั้งขึ้นมา ในการใช้อะไรแบบนี้ครับ เช่นคำนวณค่า ซี พี อะไรแบบนี้ ถ้าเป็น Full ก็มี option ทุกอย่าง ซึ่งก็ต้องศึกษากันพอสมควรครับ แต่สำหรับเทปนี้เราสอนแค่ว่า Easy ทำอะไรได้บ้าง ซึ่งจะเป็น Troop Theater Join Group แล้วก็ Plan ซึ่งของเรายังไม่มี Plan ครับ เป็นอะไรที่กากมาก <coughs> เริ่มเลยก็ start เสร็จแล้วก็ใส่ ใส่นี่เลยครับ เป็น ไอ ดี ของเราในเซิร์ฟนั้นๆ ก็ใส่ไป โปรไฟล์อะไรนี่ไปตั้งทีหลังครับ ก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไร แล้วก็ครับ ไม่มีอะไรครับ ต่อไปก็เป็น Troop การเซตค่า Troop ก็ ก็ตั้งธรรมดาครับ แบ่งได้หลายแบบเหมือนกัน มี Advanced Interface ด้วยครับ ซึ่งก็ตอนนี้ก็จะเป็น ถ้าเกิดใครใช้ Plus ก็ Copy หน้าหน้า Plus นะครับ ผมผมขอเช็คก่อนว่ามีไหมรอบสามนี่ครับ เป็นหน้า True อย่างเงี้ยครับ ก็ Ctrl A Copy ได้เลยครับ ส่วน ไอ ดี ผมไม่มีครับ ก็ไม่ต้องใช้ ส่วน Rally Point อันนี้ก็กดนี่แล้วก็มันก็จะรันตรงนี้ออกมาเลยครับ เป็น list เมืองต่างๆ ว่าแต่ละเมืองมีทหารเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะครับ ส่วน Rally Point นี่ผมใช้ไม่เป็นนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นการ ก๊อป Ctrl A แล้วก็ก๊อปจากหน้า Rally Point ครับ ซึ่งทำไม่เป็น ทีนี้ก็มาดูว่าไอหน้าต่างตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง สมมุติผมไม่มีไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็จะเป็นแก้แบบแมนนวลครับตรงนี้ครับ แก้ แก้เสร็จก็มาเลือก type ที่เราเล่น จะเล่นเป็นแบบยังไม่รู้ว่าจะเล่นเป็นอะไรดี หรือแบบยังไม่มีทหารไว้ใช้ สายโจมตี ป้องกัน offensive defensive หรือเล่นทั้งคู่ หรือ scout เมืองสอง แล้วก็ใส่ไปเลยครับว่าเอาเท่าไหร่ สมมติผมใส่ แปดสิบ อันนี้ ยี่สิบ ครับ อันนี้ก็เป็น Tournament Square ก็จะเป็น อ่า ลานประลองยุทธ มีเท่าไหร่ก็ว่าไป สมมุติตอนนี้ผมไม่มี แล้วก็กดโอเคนะครับ อืม Interface ต่างๆ ก็เช่น <coughs> โชว์ว่ามีกี่ K แล้ว มีทหารเท่าไหร่แล้ว กี่ K โชว์หน้าหน้าตาของ unit ด้วยอะไรแบบนี้ ซึ่งผมไม่โชว์ ไม่โชว์ Family ก็คือรวมรวมทหารทุกเมืองครับ ซึ่งถ้าไม่รวมก็ได้ Space ไม่รู้อะไรเหมือนกัน คลิกแล้วไม่เกิดผล ที่เหลือก็เมืองที่ยึดอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมไม่เป็น ผมปกติผมใช้แค่นี้ครับ เปิด Spacer Summary ที่เหลือก็ช่างหัวมันครับ แล้วเราก็ปิด Advanced ไป นี่มันก็โชว์แค่นี้ก็ก็เหลือเฟือแล้วครับ ทีนี้ตรงนี้เราก็บอกว่าเมืองนี้เรามีทหารประเภทป้องกันอยู่ ร้อยยี่สิบ ตัว รวมรวมหลาย ๆ เมืองมีทหารอยู่แบบละกี่ตัว แบบละกี่ตัว แล้วก็รวมทั้งหมดมีกี่ตัว ซึ่งค่ารวมทั้งหมดมันจะเข้ามาอยู่ในสถิติครับ Troop in Cop เก้าสิบ Offensive เก้าสิบ ถูกไหมครับ เพราะเรามี อ้าว ชิบหาย มี แปดสิบกับยี่สิบ แม่งรวมเป็น เก้าสิบ มันไม่โง่ดีวะ ช่างมันเถอะ เก้าสิบ ก็ได้วะ แล้วก็แบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ให้ด้วยครับ แบ่งว่าเราเรามีทหารแบบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ แบบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ratio troop ต่อ pop ของผม troop มีอ่ะสมมติมี เก้าสิบ ป๊อปก็เท่าไหร่อ่ะ ประมาณ สองร้อย กว่าๆถูกไหมครับ สองร้อยถึงสามร้อย แบบนี้ แล้วก็แบ่งแบ่ง part ให้ด้วยว่ามีกี่ part Offensive part แบ่งเป็นอัตราส่วนต่อป๊อปได้เท่าไหร่ Defensive part แบ่งเป็นอัตราส่วนต่อป๊อปได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็จบไปแล้วครับสำหรับการเซตค่า troop ต่อไปเป็นฮีโร่ครับ แล้วก็ไปก๊อปหน้าฮีโร่มาเช่น ไอ ดี นี้แม่งทำทุกอย่างครับ โชว์นี่มาก๊อปก๊อปได้เลยครับก๊อปได้เลย แล้วก็แปะตรงนี้ครับ แล้วก็กด paste ครับ มันก็จะ run ทุกอย่างออกมา เสร็จเรียบร้อย มันก็จะขึ้นอัปเดต มันเหมือนการอัปเดตนะครับ ควรจะอัปเดตทุกวันนะครับ ส่วนที่เหลือผมไม่รู้ใช้ไม่เป็น ก็ไม่ต้องใช้มันครับ นี้ก็มาดูว่าเมืองเมืองเรา ไอ ดี เราเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นอย่างนี้ครับ มีอะไรบอกบ้าง name rank เมืองกิวไหน มีกี่เมือง เปิดเมืองมากี่เมือง อะไรก็ว่าไป มีป๊อปเท่าไหร่ สมัครเมื่อไหร่ อะไรอย่างนี้นะครับ เล่นกี่วันแล้ว อะไรแบบนี้ครับ ในเมืองอื่นมีคนใช้ชื่อ มีไอในใน world อื่น มีใครใช้ชื่อเหมือนเราบ้างอะไรแบบนี้ จะไปดูเข้าเข้าโปรไฟล์ไปดูครับ หน้าตาโปรไฟล์ผมก็แบบนี้ ก็ออกเมืองมาแล้วมีตอนนี้มีกี่เมือง เมืองหายไปแล้วกี่เมือง เช่น โดนยิงทิ้ง หรือว่าโดนยึดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นจุดว่าผมอยู่ตรงพิกัดนี้ เขาก็แบ่งชึบชึบถูกไหมครับ แล้วก็ Population มันขึ้นมาเท่าไหร่แล้วก็ว่าไปครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาดูกิลซึ่งมันก็ไม่ได้ต่างอะไรครับ มี name มี rank member อะไรก็ น่าจะ รู้กันอยู่แล้วว่ามีกี่คนอะไรอย่างนี้ป๊อปรวมเท่าไหร่ อันนี้หน่วยเป็นกิโลครับ กิโลก็พันหนึ่งตอนนี้ป๊อปรวมก็เท่าไหร่แล้วเนี่ยเจ็ดพันแล้วถูกไหมครับนี่ดู พันแปดครับถูก แล้วก็ป๊อปต่อ member ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยห้าสิบครับ ซึ่ง มันก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเอง ต่อไปก็มาดูใน World บ้างครับ ก็จะมี Player เราก็สามารถ search Player ไปได้ เช่น search บาฮามัส search ไม่คิดครับ แล้วก็จะเจอข้อมูลของบาฮามัส บาฮามุส ไม่รู้มัสหรือมุส ไม่เคยถาม ออกมาอย่างนี้ครับ ก็คล้ายๆกับหน้าของเราอะไรครับ search guild ก็ได้ครับ แล้วก็ search ไปสิครับ search guild อ้าว ไม่มาเลย เงือบครับ เอาเป็นว่าก็ search เหมือน search player นั่นแหละครับ ส่วนอันอื่นนี่เดี๋ยวมาโชว์กันในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับเทปนี้ก็จบลงแล้วครับ สวัสดีครับ